สวัสดีครับ มาลอง DAC ของ Schiit นะครับ เป็นรุ่น Gungnir นะครับผมเนี่ยนะฮะเป็น115 โวลต์เรามีหม้อแปลงแถมให้นะครับ นี่เป็นตัวนี้นะครับผม นะฮะตอนนี้ใช้กับIntegrate PT Audio ครับรุ่น Nova นะครับนี่ครับลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ นี่นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะครับช่องทางการติดต่อนะครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับลำโพงที่ใช้ลองเป็น ACG พวกนี้นะฮะ เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นครับนี่ฮะตอนนี้ผมต่อช่อง Optical จะมีรูปสัญลักษณ์ของเขาเลยนะฮะอันนี้ Coaxial นะครับ นะฮะ อันนี้จะเป็นพวก สายแลนนะครับแล้วก็ USB นะฮะเนี่ยอันนี้เป็นUSB กับสายแลนเนาะเนี่ยฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ต่อช่อง output เป็น RCA นะฮะ ครับนี่เป็น coax นะฮะ นี่ครับช่องสายแลนนะฮะสาย USB ครับจากโน้ตบุ๊กเข้ามาได้นะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ช่อง output balance output ใช้งานได้ปกตินะครับลองหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตปิดนะฮะ แล้วผมจะลองแปลงสัญญาณนะฮะ ช่อง output นะครับลองให้เห็นเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับ output นะเดี๋ยวผมเปิด Integrate Amp ครับ นี่ฮะออกปกตินะฮะ นะครับ เสียงดีมากนะฮะ นี่ coaxial นะครับผม เนี่ยนะฮะอันนี้ optical นะฮะ สภาพสวยไม่มีตำหนินะฮะ โอเคครับผมเสียงดีสวยมากๆครับผม